ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม รถราง นี่คือ
พี่ตังกินที่ไข่ที่ให้ตังกิน ตาที่ตา
เอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้คือหยุด อันนี้คือไป เออ ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว
แต่สกิลบัลบัล สกีบีดีโอคาคาสุบะ ตดใจพี่ตัน ยกอร่อยกว่าและกินที่ใส่พี่ตัน
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
อร่อยเลย
เฮ้ย
ซีพีซีอาอาอา
เฮ้ย เพื่อนมาบังทำไม
ชีมาอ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 ากิน กินขี้ควายคนใหญ่ใหญ่ใหญ่ อร่อยมากมากเดี๋ยวได้
โอ้โหว้าโอ้ย เออ
ใส่รองเท้า
โอ้ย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 อีชีเขียวเคียงเวงเขียวมาทำไมเนี่ย เออ
ไม่เกี่ยวมาไหม
อ่าอ่าอ่า เย้ชนะแล้ว <coughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ